ฟังเขาทางวัดนี้ที่มานะ ทางวัดนี้
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> จำได้แล้ว
มาเหรอคะ
ว้าว
จ้า อยากอยาก ที่บ้านตรงนี้ ฝนตกไปก็ไปไปนอน
เปียกหมดแล้ว
ฝนตกคุณป้าจะได้กลับบ้านอ่ะ
เขาเปียกหมดแล้ว
ฝนตกจะได้กลับบ้านไปนอน
อืม
ใช่ครับสามร้อย อะไรนะสามร้อยทั้งหมดนี่สามร้อย
ทั้งหมดที่สามร้อย
ทั้งหมดนี้สามร้อย
ให้ว่าสักพันนะ
เอาไปย้ายพันหนึ่งเลย ที่ค่ะที่เราขอแค่กันมีรบกวนป้าเอาทั้งหมดเนี่ยไปให้พนักงานเอ็มเคนะบอกว่าเจนนี่มันตั้งไว้ให้แล้ว นะคะจะไปนอนนะคะ
เออรถบัสอยู่กับร้านก็ได้
วันนี้ไม่ได้ทำไม่ได้
ทำเรื่อยๆค่ะแต่ว่าวันนี้ตอนนั้นไม่โผล่ที่มันลำบาก ค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมเอาไปให้เอ็มเคเอ็มเคค่ะ โอ้ยเปียกหมดแล้ว
เดินมา
ผลไม้ไหม
เอาอันนี้ไม่เหลือผลไม้อะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มีทางวัดนี่ที่ว่าล่ะ
ไม้เหรอ
ครับ
เอาไปไหนกันเยอะแยะ
เอาไปให้ปีพนักงานเอ็มเคนี่ที่ช่วยซื้อเลยฝนตกนี่
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ไอพี่ได้กลับบ้านแน่นอน
ให้กลับบ้านหน่อยไว้เลยไม่กล้าเขาก็ใจ
ขอบคุณนะคะ
ที่บ้านทางวัด
<laughs>
เหมาไปเลยเนาะ
จับ
เอาเจ็ดร้อยพอ
เอาโอเคพันนึง
ขอบคุณค่ะ
เอาผลไม้เนี่ยไปให้พนักงานเอ็มเคนะเอาไปกับปลาก็ได้
อ่าพริกเกลืออะไรแยกไปเนาะ
ไป เดี๋ยวไปค่ะบอกว่าจากเจนนี่นะคะโอเคโอเคค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ป้าไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเปียก ค่ะขอบคุณค่ะ
สวยยังไงดีนะสวยอะไรมันลงหมุนดูเลยอ่ะพี่